ตอนนี้นะคะดิฉันอยู่ที่หน้าลานจอดรถบริเวณหน้าโลตัสพระราม 4 ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าขวามือของดิฉันนี้จะเป็นกลุ่มคนประชาชนนะคะจากชุมชนหมู่บ้านพัฒนาใหม่ค่ะ ซึ่งจากการสอบถามมาเบื้องต้นเนี่ยชาวบ้านบอกว่า กลุ่มคนที่มาอยู่ตรงนี้เป็นคนที่ผ่านการสวอปการตรวจคัดกรองเชิงรุกเบื้องต้นมาแล้วและผลเป็นลบจึงได้เข้ามาตรงนี้นะคะ ซึ่งก่อนที่จะเข้ามาตรงนี้ได้จะต้องได้รับบัตรคิวจากประธานชุมชนมาก่อนค่ะ ซึ่งประธานชุมชนของแต่ละชุมชนจะแจกบัตรคิวให้กับกลุ่มเสี่ยงเมื่อวานของวันนี้ค่ะ และในขณะนี้นะคะ ด้านหลังของดิฉันก็เป็นการเตรียมจุดฉีดวัคซีนให้กับประชาชนค่ะ ซึ่ง ในการฉีดวัคซีนรอบแรกวันนี้จะมีการฉีดในเวลาบ่ายโมง โดยจุดบริการลานจอดรถของโลตัสพระราม 4 นี้จะฉีดให้กับประชาชนจำนวน 500 คนค่ะ จากประชาชนจากชุมชนพัฒนาใหม่ ส่วนในโรงเรียนวัดคลองเตยค่ะ จะให้บริการฉีดกับกลุ่มประชาชนชุมชนวัดคลองเตยในอีก 500 คน ทั้งนี้การฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงคลองเตยจะจัดสรรให้ครบทั้ง 43 ชุมชนค่ะ แล้วก็จะจัดให้ครบจำนวนวัคซีนที่ได้รับมาจำนวน 50,000 โดสค่ะ ทั้งนี้ในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็จะเดินทางมาตรวจเยี่ยมการฉีดวัคซีนของประชาชนในกลุ่มนี้ด้วย และนี่คือเบื้องต้นทั้งหมดนะคะที่เกิดขึ้นบริเวณหน้าลานจอดรถ หน้าโลตัสพระราม 4 ค่ะ จุฑามาศ สิริธนาทรัพย์รายงานขอขอบคุณ AIS 5G ค่ะ
ค่ะ คนก็จะเริ่มทยอยกันมานะคะ เห็นจากบรรยากาศด้านหลัง มีคนที่เขาผ่านการคัดกรองแล้ว สวอปแล้วนะคะว่าไม่ติดเชื้อโควิดแน่ๆ
ครับ
อย่างน้อย 500 คนที่ลานจอดรถโลตัสพระราม
ครับ
4 ถามว่าทำไม 2 ชุมชนนี้ก็คือชุมชนพัฒนาใหม่กับวัดคลองเตยในได้ฉีดก่อนชุมชนอื่นเพราะเป็นชุมชนที่ผลจากการตรวจคัดกรองเชิงรุกพบว่ามีอัตราส่วนในการติดเชื้อสูงกว่าชุมชนอื่นๆ
อืม นะฮะ
ค่ะ
นี่นะครับ ชุมชนพัฒนาใหม่ก็อยู่ใกล้โลตัสพระราม 4แล้วนะฮะ
ค่ะ
อยู่ติดกับอู่รถเมล์สาย 47เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เอากลุ่มที่เมื่อวานนี้ที่จุฑามาศไปสัมภาษณ์ประธานชุมชนคุณมาเรียมนะ
ค่ะ อ่าฮะ
ชุมชนนั้นนะฮะที่ติดกันเยอะที่สุดวันนี้เขาก็เลย จัดการเป็นชุมชนแรกเลยในการฉีดวัคซีนให้นะฮะ
ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามกันนะคะช่วงบ่ายวันนี้2จุดจุดละ500ฉีดครบ 1,000 โดสหรือไม่